ย่าไปนั่งหาววับๆอยู่เพิ่นอยากนอนมั้งหั่นได้ยินเสียงหาวฮอดพี่เลย มึงสามีโขยค่ะตาลีโตนลีโตนก่อนจะไปค่ะ ยกอาหารมาให้เมียกินกินแล้วค่ะแล้วก็ อบนี่ค่ะอันนี้จากบริษัทเด้บริษัทเพิ่นโอ๊ยตกเอาขึ้นมากันมันโดดไว้เนาะ <laughs> มันมึนนะแม่ก้นมันมึนนี่ค่ะค่ะ ขนมค่ะใส่บลูเบอร์รี่อบให้สุกให้มันอุ่นนะคะมันสุกแล้วแต่เขาก็จะอบอีกนะคะให้มันร้อนๆเนาะแล้วก็มาให้ภรรยากินแต่คนกินบ่เบิดค่ะ มันใหญ่มันหลายพวกกระจุกค่ะ นี่ค่ะ เป็นตาหักอยู่ ไปสิไปล่ำล่าอยู่พุ่นข่อยกะ มาหาชาลีนอนชาลีทำไมไม่กินกระดูกให้หมดเนี่ย
Traditionnel, c'est sûr, mais c'est pour la recherche et la
โมชาลี
Printemps prochain, la boutique Objet Rejet déménagera dans un tout nouveau bâtiment sur le boulevard Harvey, l'une des artères principales de l'arrondissement de Jonquière.
ชาลีทำไมไม่ กินกระดูกให้หมดค ะ มาดามเดินมีตัวปวดตะปา บังชี
Howard, en Howard va être beaucoup plus passant, plus grand aussi. Ce qui va être intéressant, c'est
แม่ยาบอกว่ามันบ่กิน
plus de place pour des gens, des vendeurs en consigne comme j'ai ici.
เลยมันอิ่มแล้ว อ่ะกินกินใน FC เบิ่งแน่
Fait que parce qu'ici, j'ai des personnes qui louent des espaces au mois.
กิน
Comme Alissa et Catherine. Quand j'habitais à Montréal, je faisais beaucoup les friperies déjà.
โอ้ย
Puis petit à petit, j'ai commencé à vendre mes vêtements.
นี่ แม่ยาข่อย
C'est vraiment beau.
นี่
J'ai déménagé au Saguenay, puis là, on a rencontré Marilyn, puis tout est parti comme ça pour de vrai.
ตัดแบบนี้ แม่ยาเบิ่งชาลีกินอยู่
J'étais en questionnement de la quarantaine, là. J'ai essayé de
อิ่มบังแม็กเนาะ
conjuguer mon amour pour la mode avec mon amour pour l'histoire. J'ai fait, oh mon Dieu, je viens de trouver l'équation parfaite, là.
อ่ะชาลี
La mode revient pas mal à du stock vintage.
เดนินอะไรบ้าง
On aurait besoin de plus de ça.
เดี๋ยวบ้าง
C'est important, je pense qu'il y a du monde qui en ont besoin avec les années qu'on s'en vient, là.
อิ่มมั้ง กินแล้ว
Ça coûte cher.
Une option économique et surtout écologique. Il y a seulement 15% et moins des vêtements qui sont achetés dans les friperies. C'est un gros problème niveau pollution,
แม่ยาบอกว่าไปคาบลูก
niveau consommation. Il faut vraiment réduire ça, puis essayer d'acheter plus de seconde main ou acheter plus consciemment
ฟุตบอลมาแม่ เฮ้ย ไป เดี๋ยวสิไปคาบมา
nos choses, essayer moins d'éviter le fast fashion, des trucs comme ça.
บอก
Catherine Boucher, TVA Nouvelles, Saguenay. Et au retour, on continue de parler de magasinage, de soldes, particulièrement des soldes d'après Noël.
นี่มาแล้วมาแล้ว โอ้ ย
Est-ce que c'est vraiment le bon moment pour faire des aubaines?
ชี
On répond à la question.
กินกระดูกอะ
Soyez les premiers informés avec TVA Nouvelles.
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุก แชร์ทุกไลค์อย่าลืมกดให้นางด้วยนะ
Les villages Géolagon continuent d'innover. En 2024, nous mettrons officiellement en prévente des chalets locatifs ou condotel près des plus belles stations de ski, chaque fois avec un vaste lagon solaire et géothermique.
อย่าลืมกดให้ด้วย ชาลี
Pré-réservez l'achat de votre chalet.
กางเกงแบบนี้อ่ะติดขนติดแหนบเลยแหละขนชาลีอ่ะ อ่ะไปเสียงทีวีดังพี่น้องล่ำลากันในคลิปนี้นะคะบ๊ายบาย อึบอึบอึบเอ้ย ชาลีกับมิยา ไปค่ะ มีแต่เสียงทีวีค่ะ ดัง มันมืดค่ะ ข้างนอกมืดมากนะคะ FC เนี่ยค่ะ มืด มืด นี่หิมะขาวโพลน ไม่มีใครชาลี นางเอง นางเปิดมูลี่มันเสียงดัง นี่ นี่ค่ะ FC เป็นอย่างนี้แหละ ขาวโพลนเลย บรรยากาศมืด ชาลีร้องทำไม นางไม่หิวข้าวหรอก นางไม่หิวเลย เฮ้อ มืดตื้อๆกดให้แล้วขอบคุณค่ะ ดูแม่ย่าป้อนแม่ย่าป้อนชาลี นี่ เดี๋ยวนางจะกวาดบ้านซ้ำอีก ขนชาลีมันร่วง มันจะติดถุงเท้าถุงอะไร เดี๋ยวกวาดซ้ำอีกรอบหนึ่งก่อน กวาดบ้านกันจ้าแล้วก็ไปทำงานในต๊อกต๊อกต่อ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้ FC ของนางทุกท่านที่คิดดีทำดี ที่ไม่เป็นคนเลวนะคะ ขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองร่ำร่ำรวยรวยนะคะ ใครคิดไม่ดีก็กลับตัวกลับใจนะ เพราะว่าบาปกรรมมีจริง บาปบุญมีจริงนะคะ แน่นอนค่ะนะคะบ่เห็นชาตินี้ก็เห็นชาติหน้าละนะคะ พี่น้องเฮ็ดดีได้ดีเฮ็ดชั่วได้ชั่วค่ะเวียนว่ายตายเกิดก็มีคือกันค่ะนะคะบ่ต้องประมาทนะคะ สุดท้ายไปทุกคนค่ะ นะบ่ต้องแซงผู้ใดค่ะ สาธุขอให้เจริญเจริญร่ำรวยมีความสุขเด้อจ้ะ สาธุสาธุค่ะผู้ใดดีก็อายุยืนยาวเด้อสาธุ ขอบคุณเป็นกำลังใจให้นางนะคะ ขอบคุณทุกแชร์ทุกไลค์ขอบคุณมากๆค่ะ